มาเดินหาเป่าปลา ก็พอดีมาเจอ ไข่อะไรไม่รู้เนี่ย มันอยู่ในหลุมเนี่ย ไข่ยาวๆ ไม่น่าจะใช่ไข่งูไข่งูไม่อยู่หลุมตื้นนี้ น่าจะเป็น ไข่ เฮ่หรือเปล่า ในหลุมก็ยังมีอีกนะ นี่3ลูก3ฟอง 4 5 6 7 8 8ฟอง อยู่ในหลุมอีก3ไข่อะไรก็ไม่รู้ นี่เป็นสวนลิ้นจี่ ของใครก็ไม่รู้ <laughs> แอบก็มาหาเป่าป่า ไม่เจอสักตัว ลมพัดเย็นดี ไม่มีละเดี๋ยวไปสวนอื่นดีกว่า เช้าๆเอาซะหน่อย เข้าไม่เต็มที่เกือบหลุดแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะไปหาใบตอง มาไว้ก่อน ใบตองเมื่อกี้มัน เก่าเกิน มันไม่เหนียว ต้องเอาใบตองเหนียว หาที่ตั้งกล้องลำบาก ร้อยเหงือก เสร็จแล้วก็ผูก เรียบร้อย ได้แล้วหนึ่งตัว ที่บ้านก็มีตัวนึง ไม่ได้เห็นตอนเป่าวันนี้ไม่ได้เอากล้องมา เพื่อที่เตรียมมาเพื่อจะเป่า เลย อ้าว ยุ่งแล้วหัวจุกหลุด หัวจุกที่ต่อตรงนี้หลุด เดี๋ยวไปดูก่อน